สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีตอนสายๆเนาะ มื้อนี้สิมารีวิว อิหยังล่ะ
Hej, velkommen til den her video. Tak for at se den her kanal.
อัน ครีมรองพื้นพี่น้องข่อยซื้อมาจากในเว็บ เล่นเกมแล้วก็เจอเว็บครีมรองพื้น จะลองมานะคะ มันสิมีอันนี้ให้พี่น้อง วันนี้เราจะไปงานเนาะ มันสิมีอันนี้ให้โฟมเนี่ยค่ะ แล้วก็ ก็จะเป็นตลับแบบนี้นะคะ เปิดออกมาเป็นแบบนี้นะคะ Open here เพิ่นว่า Open here กับ Open here ตัว นี่ แล้วมันก็จะเป็นแบบนี้พี่น้อง เห็นไหม มันจะเป็นแบบนี้ เอามือแตะ แตะ นี่ เออ อ่ะ ก่อนอื่นนะคะ พี่น้อง ข่อยกะสิ จุ่ม จุ่มไอเนี่ย จุ่มให้มันเปียกก่อน จุ่มเฮ็ดหยัง จุ่มเฮ็ดหยังนั่นล่ะ <laughs> จุ่มเฮ็ดหยังก็ว่า จุ่มเพื่อให้มันแบบว่าอั่น ข่อยก็บ่รู้คือกัน ข่อย อั่น เห็นคลิปของ อั่น คนหนึ่ง เน็ตไอดอลคนหนึ่งเนาะ เพิ่นจุ่มบัดนี้ จาก จากที่มันเป็นปกติจั่งซี้ มัน มันสิบวมน้ำ มันสิพองจั่งซี้นะ แต่จากที่มันฉ่ำๆน่ะพี่น้อง มันสิแตะเครื่องสำอาง มันสิแตะฟองเนี่ย มันสิแตะติดเนาะเนี่ย อ่า จุ่มเลยนะคะ นี่ เปิดจ้ะ จนสิแห้งเบิดล่ะ อ่ะ ลองเบิ่งพี่น้อง เครื่องสำอางแบบ อันนี้ อัน อัน อันนี้เป็นครีมรองพื้น ที่ข้อยซื้อ ซื้ออยู่ในอิหยังล่ะ <laughs> ในเว็บไซต์พี่น้อง ข้อยบ่รู้ว่ายี่ห้ออิหยังดอกเด้อ แต่ว่า เพราะว่ามัน มัน มันปกปิดที่ว่าพวกเป็นแผลเป็น เป็นอิหยังซี้ได้เบิดจั่งซี้นะ เขาโฆษณาชวนเชื่อเปล่านะ อ่า วันนี้เราจะ อื้อ พี่น้อง หอม บอกเลยว่าหอม บ่แม่นหน้าข้อยขึ้นสิวซะล่ะ หอมนี่ก็ได้ นี่เห็นบ่ เวลา เวลาเรา อั่น อั่น เราเอาจุ่มน้ำพี่น้อง มันสิติดแบบว่า มัน มันสิบ่เป็นคราบอะ มันสิติดหน้าเราอะ มันสิ มันสิแปะติดน่ะ สามีเอ็นลูกข่อยสิดังหน่อยนึงเด้อพี่น้องเพราะว่านั่งเปิดทีวี นี่เห็นบ่ข่อยเป็นข่อยเป็นผื่นตรงนี้พี่น้องเห็นเนาะ เห็นไหมเนี่ย หายอยู่ได้อล่ะ หายอยู่ได้อล่ะเห็นนะ ตาติตาติตาติตาอ่าแล้วก็ เสร็จแล้วพี่น้องเฮากะ ทาแป้งแป้งกับปกตินี่แหละค่ะแป้ง ตลับน่ะ หน้าเนียนดีแม่พี่น้อง ทาแป้งปกติเลยพี่น้องทาของอันแต่ข่อยใส่ของ Fit Me เด้อ Fit Me มันสิปกปิดได้เนียนมาก Fit Me เนี่ย ผิวที่ข่อยใส่กะเบอร์อัน สองศูนย์สองเด้อพี่น้อง Fit Me เนี่ย สองศูนย์สอง ของ Fit Me นะ เนียนพี่น้องแป้งตลับของอันนี้นะของอันนี่ อะไรเนี่ย Chafful เนี่ย Chafful เบอร์ศูนย์สอง บ่ต้องบอกว่ามาจากไสเด้อขี้หน้าข่อยสั่งมาจากขี้หน้า อ่ะเสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วเขาก็ง่ายๆพี่น้องมื้อนี้ข่อยสิออกงานข่อยจะไปงานข่อยจะเฮ็ดง่ายๆแต่งหน้า ข่อยก็จั่งซี้ล่ะนะ มือโหลดโหลด เห็นไหม เสร็จแล้ววิธีแต่งหน้าข่อย ข่อยแต่งหน้าบ่เป็นพี่น้องแต่งได้ส่ำนี้ล่ะ นี่เห็นไหมสวยละ แค่นี้ก็สวยแล้วนะคะ Blush on blush on กับของ Fit Me นี่ล่ะ blush on ก็ไม่ยากค่ะมือสองนิ้วเลย นี่มือก็ โหลดโหลดพี่น้อง ถ้าเกิดว่ามีแป้งเด้อ มือโหลดนี่ ได้อยู่เด้อล่ะ เห็นบ่ อันข่อยมีแป้งแต่ว่าข่อยขี้คร้านไปหยิบข่อยก็ใส่มือโหลด อืมเห็นไหม แค่นี้ <laughs> ส่ำนี้ล่ะข่อย <laughs> แล้วก็ เขียนคิ้วหน่อยนึง คิ้วก็ข่อย ข่อยก็สักคิ้วมาแล้วเนาะพี่น้อง อันคิ้วเป็นหยังถึงไปสักติ เพราะว่าข่อยวาดเองบ่ได้ข่อยกันเองบ่ได้ข่อยก็เลยสัก ข่อยก็ได้แค่กันตามรอยมันซี้นะ นี่ เสร็จ ส่ำนี้ล่ะเด่นแล้วนะ ปัดหน่อยนึง นะ เสร็จภารกิจแล้วก็ แล้วก็สอสอเขียนคิ้วพี่น้องสอเขียนคิ้วข่อยข่อยซื้อข่อยลองทดลองใส่ของอันเซเว่นนี่เด้อนี่ สอเขียนคิ้วก็ง่ายๆนี่ก็วาดนี้เลย บ่ได้เซียนปานนั้นเด้อพี่น้อง <laughs> นะอืมก็ ไปเลยค่ะ ข่อย ข่อยวาดในกล้องโลดเด้อ ข่อยก็บ่เก่งดอกพี่น้อง เสร็จแล้วส่ำนี้ล่ะ ข้างนี้อีกบัดนี้ข้างนี้ก็ ไปไหนล่ะ โอ้เนาะไก่งามเพราะคนคนงามเพราะแต่งอีหลีตัวเนี่ย อาจสิบ่เท่ากันเด้อพี่น้อง อ่าเสร็จแล้ว <laughs> เสร็จแล้วส่ำนี้ล่ะอ้าวที่ปัดตาของลังโคม อันนี้เด้อนี่ ปาดเซียนแท้ พี่น้อง มึงตาข่อยโตขึ้นเลยแม่นบ่ สิบอกว่าบ่ได้ใส่กระจกใส่อันนี้เอาใส่อัน นี่เด้กระจกก็มีโอ้ย นี่ เอ้ย สวยเห็นบ่ตาข่อยเด่นขึ้นเลยเห็นบ่ ข่อยสิบอกว่าขนตาข่อยมันก็ยาวอยู่แล้วพี่น้องปัดหน่อยเดียวก็ขึ้นแล้วพุ่นน่ะ เป็นหยังไม่ยิ่งเวลาอั่นทาหน้าทาตาคือจั่งต้องอ้าปากพี่น้อง งงเนาะ เห็นไหม ตาค่อยเด่นขึ้นเลยเห็นไหม นะคะลิปของ Oreo Oreo นายของอัน Oreo ออกเสียงบ่ถูก Oreo เออมามาลีนอีหยังนั่นล่ะ อันนี้ลิปลิปสีนี้พี่ธัญญาเพิ่นเพิ่นให้มาเด้อนี่เด้อเนี่ย อาทา ไก่งามเพราะขนคนงามเพราะแต่งนะพี่น้องเสร็จแล้วท่าแดน แต่งหน้าง่ายๆสไตล์ไม่ใหญ่ปางสิล่ะโอเคค่ะคลิปนี้ก็จบแล้วเด้อไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นำเด้อค่ะช่วงนี้อาจจะไปช้าแน่หน่อยนึงแต่ว่าก็สิพยายามไปเนาะพี่น้องเนาะเพราะในช่วงนี้อ่านหนังสือหนักมาก โอเคค่ะ see you next video สวัสดีค่ะ
Alright, alright, alright. Okay.
Okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.